ไปต้องตัวในวันนี้นะคะกับกะละแมพัชรศรีเบญจมาศค่ะ วันนี้นะคะแม่จะแนะนำธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจ ซึ่งเขาเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะ ในสมัยนี้นะคะ คนเนี่ยขนส่งสินค้าหรือว่าสั่งของออนไลน์เนี่ยกันเยอะมากนึกออกไหมจะมีสินค้าไปมาอะไรต่างๆ มากมาย ดังนั้นเมื่อมีการซื้อขายแล้วจึงต้องมีการนำพาไปถึงบ้านของคุณถูกต้องไหมคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งแบบครบวงจรโอ้โหมีอีกหลายอย่างเลยทีเดียว คุณต้องฟังเขานะคะ วันนี้อยู่กับคุณทวีโชคแซ่ตั้งค่ะ กรรมการเจ้าที่บริหารบริษัท C Plus Express จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
C Plus Express ทำอะไรบ้างคะ
คือเราเป็นร้านรวบรวมพัสดุบริการนะครับ โดยที่เราจะเน้นในส่วนของพัสดุที่ว่าเราจะ
ค่ะ
vendor แต่ละเจ้าที่มีกำลังในการขนส่ง
อืม
ชั้นนำในประเทศไทยเรานะครับโดยจุดประสงค์หลักของเราต้องการให้ไปตกกับผู้ส่งที่แท้จริงว่าคุณเข้ามาที่ร้านเราเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าคุณอยากจะส่งจากเจ้าไหนบริการที่ดีราคาที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางเป็นตัวกลาง
ครับ ครับ
ลูกค้ามีของมาอยากจะส่งอ้าวคุณมีบริษัทขนส่งมากมายเลย10 เจ้า
ครับ ครับ
แล้วแต่ลูกค้าพึงพอใจ
ครับ
เลือกเลย
ครับ
ดังนั้นสมมติว่าลูกค้าเนี่ยเขาเป็นแบบขายออนไลน์
ครับ
เขาส่งแบบพัสดุเยอะมากเลย
ครับ
คุณสามารถแนะนำเขาได้ไหมว่า เฮ้ย ส่งแบบนี้สิครับ ดีกว่าเร็วกว่าถูกกว่า
สามารถครับเพราะจริงๆแล้วด้วยแบรนด์ขนส่งแต่ละแบรนด์ในบ้านเราอะครับมันก็จะมีจุดดีจุดเด่นต่างกันนะครับ
ได้ไหม ค่ะ ใช่
เจ้านี้ราคาถูกเจ้านี้บริการที่ดีอะไรเงี้ยเจ้านี้ไม่มีค่าขนเขาเรียกพื้นที่ห่างไกลอะไรเงี้ยเจ้านี้คิดแต่
อืม อ่า
dimension เจ้านี้คิดแต่น้ำหนัก
อ่า
อันนี้ครับหน้าร้าน C Plus เราก็สามารถที่จะแนะนำลูกค้าทุกท่านได้นะครับ
เพื่อให้ลูกค้าได้รับการบริการที่ดีที่สุด และในราคาที่คุ้มค่ามากที่สุด
ถูกต้องครับ
นอกจากลูกค้ารายใหญ่ ๆ อย่างเช่นว่าคนขายออกของออนไลน์แล้วเนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าปลีกย่อยอย่างเงี้ยค่ะ หน้าร้านของ C Plus นี่ให้บริการไหมคะ
ให้บริการหมดครับ
อ่า
เราไม่เน้นกลุ่มลูกค้าใดเป็นพิเศษนะครับเราเน้นแค่ว่าลูกค้าทุกท่านที่เดินเข้ามาจะได้รับขนส่งดีที่สุด
อ่าอ่า
ถูกที่สุด
อืม
บริการดีที่สุดครับ
บางคนสงสัยว่าอ้าวทำไมอ่ะมีของแบบแล้วทำไมไม่ส่งเจ้าเดียว
ครับ
แต่จริงๆแล้วคือของหนึ่งชิ้น บางทีน้ำหนักเยอะ
ครับ
เอ้ยส่งกับแบรนด์นี้ถูกกว่า
ครับ
คนนี้ส่งไปอู้จังหวัดไกลมากเลยส่งกับแบรนด์นี้ถูกกว่า
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเมื่อเรามาที่นี่เราจึงมีตัวเลือกให้เยอะขึ้น
ถูกต้องครับ
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเราอยู่ใกล้ชุมชน
ใช่ครับ
คือเราเดินไปปุ๊บสมมติว่าเราไปในสถานที่หนึ่งโอ้โหบางทีต้องนั่งรถไปนะ ถึงจะไปส่งของได้นึกออกไหมคะแต่อันนี้คือ
ครับ
ในตลาดเจอเลย
ครับ
อ๋อ
เราเน้นแค่ว่า shop เราอะครับเข้าไปอยู่ในใกล้ชิดกับชุมชนให้มากที่สุดนะครับนั่นคือ
อ่า
location ของเราครับ
จริงๆแล้วบริษัททำธุรกิจมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
จริงๆเราเริ่มธุรกิจนี้ประมาณ4ปีนะครับแต่เราเริ่มขายแฟรนไชส์แบบจริงจังประมาณ2ปีครับ
4 ปี มีการขายแฟรนไชส์เกิดขึ้นดังนั้นคนที่ฟังแล้วปุ๊บเออฉันก็อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับไอ้การขนส่งแบบครบวงจรให้ฉันเนี่ยเป็นตัวกลางให้คนเนี่ยมาส่งของกับฉันได้
ครับ
ทำยังไงอะที่ได้แฟรนไชส์
ตอนนี้เรามี4แพ็กเกจนะครับในของ
ค่ะ
C Plus ของเราเราเริ่มต้นที่ 12,950
ฮะ
ใช่ครับ
12,910
ครับแต่ว่า
เราเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าในนี้มันก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ
ฮ่าฮ่า
มันอาจจะเหมาะกับคนในบางประเภทเพราะว่าจริงๆแล้ว C Plus ของเราเนี่ยเราเน้น เสริมธุรกิจหลักสร้างรายได้
บางคนน่ะเขาก็มีธุรกิจของเขาอยู่แล้วเปิดร้านกาแฟบ้างหรือว่ามีธุรกิจเปิดขายของแบบเป็นโชห่วย
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าอยากจะแบบเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมส่งของอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มอีกอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับเป็นประเด็นที่ดีด้วยเพราะผมมองว่าในเมื่อลูกค้าหนึ่งท่านนะครับเขามีค่าเช่าตึกที่เป็น
ค่ะ
fixed cost อยู่แล้ว
อ่า
แล้วเราก็เคยเจอปัญหาแฟรนไชส์ที่เวลาเราซื้อกับเขาเราต้อง stand alone อย่างเดียวผมเลยมองว่าทำไมลูกค้าเราถึงไม่มีสิทธิ์เลือกในการที่เรามีค่าตึกอยู่แล้ว
อืม
แต่ทำไมเราไม่เสริมรายได้ช่องทางอื่นเพิ่ม
อ๋อ
C Plus เลยเสนอช่องทางนี้เข้าไปครับเป็นการ
อ่า
ซื้อแพ็กเกจเข้าไปเพื่อเสริมรายได้นะครับ
มันต้องใช้สถานที่เยอะไหมอ่ะ
จริงๆสำหรับการทำขนส่งผมว่าไม่เกิน20 ตารางเมตรคือมันเต็มหน้าร้านอ่ะเนาะแต่ผมว่าไอตัว20
อ่าอ่า
ตารางเมตรจริงๆอ่ะมันสามารถแบ่งช่อง channel เล็กๆอะครับสักประมาณ12
ค่ะ
ตารางเมตรสำหรับการทำขนส่งผมว่าทำได้
อ่า
ครับ
แล้วอย่างนี้อ่ะเราเปิดหน้าร้านเรามีสมมติเราทำธุรกิจอะไรสักอย่างอยู่กาแฟขายอยู่เราก็เปิด
ครับ
C Plus Express ตรงนี้
ครับ
แล้วก็รับเวลาคนเอาฝากส่งพัสดุนะฝากส่งจดหมายเนี่ยนะผ่านเรา
ครับครับ
อย่างนี้เป็นต้นจ่ายชำระเงินอะไรกันเรียบร้อย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นขั้นตอนคืออะไรคะ
ขั้นตอนของเราก็คือเมื่อเรารับพัสดุมาใช่ไหมครับเราก็จะคีย์เข้าระบบใน
ค่ะ
URL ของระบบของ C Plus Express นะครับ
ค่ะ
ข้อมูลพวกนี้มันจะลิงก์ตรงกับขนส่งตรงนะครับเท่ากับว่าขนส่งแต่ละแบรนด์ก็จะได้รับออเดอร์ในสิ่งที่เรากำลังคีย์เข้าไปครับแล้วเราก็จะมีปุ่มตัวหนึ่งที่ไว้สำหรับกดเรียก
อืม อ่า
vendor นั้นๆมารับ
เขาก็จะมารับถึงเราเลย
ถูกต้องถูกต้องครับ
รับมาอย่างเดียวเดี๋ยวเขาจัดการส่งให้เรียบร้อย
ใช่แต่จะมีแต่ของที่เป็น EMS ที่เราไม่สามารถ เขาไม่มีเจ้าหน้าที่มากพอที่จะออกมารับเรานะครับ
ค่ะ
EMS นี่จะเป็น แบรนด์หนึ่งที่หน้าร้านจะต้องไป drop ทางไปรษณีย์เอง
อ๋อโอเค
แต่เราก็จะมีช่องทางพิเศษสำหรับออนไลน์ เราก็จะใช้ช่องทางนั้นไม่ต้องไปต่อคิวด้านหน้ากับคนอื่นครับ
โดยเฉพาะ อ่าโอเคก็จะรวดเร็วล่ะ
ถูกต้องครับ
แต่เราก็คืออย่างที่บอกคือเราเป็นสมมติเป็นลูกค้าเราจบตรงที่แค่หน้าร้านละ
ครับ
เรียบร้อยดังนั้นถ้ามีเงินเริ่มต้น10,000กว่าบาทก็ได้แล้ว
ครับได้แล้วครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคน
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
โอ้ นะอ้าวช่องทางในการติดต่อถ้าอยากจะสนใจร่วมทำธุรกิจนี้ล่ะคะ
ครับก็เรามีเบอร์ตรงนะครับ 02-666-1999 นะครับแล้วก็ติดตามได้ทางช่องทางใน
ค่ะ
Facebook ครับ C Plus Express นะครับแล้วก็ www.cplus-express.com ครับผม
เอาล่ะค่ะในวันนี้นะคะคนที่อยากจะมีธุรกิจแบบนี้นะคะเอาจริงๆฟังดูแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ครับ ครับ
นะคะไปเรียนระบบนิดหน่อยมีเจ้าหน้าที่1คน
ครับ
หน้าร้านถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีลงทุนอะไรเพิ่มเลย
ครับ
ก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อแล้วก็พูดคุยกันดูนะคะวันนี้ขอบคุณคุณทวีโชคแซ่ตั้งกรรมการเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท C Plus Express จำกัดมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ